ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย โบราณกล่าวไว้ข้าวคำน้ำขัน อย่าลืมนะ ข้าวคำน้ำขัน อย่าลืมพระคุณคน อย่าลืมพระคุณผู้อื่น หิวกระหายข้าวคำหนึ่ง มันบรรเทาความหิวได้เลย กระหายน้ำมากๆน้ำขันอิ่ม ชื่นใจ คุณอรุสาตัณณไพบูลย์ก็เฉกเช่นเดียวกัน รักพ่อรักแม่ คิดถึงข้าวป้อนน้ำนมของพ่อของแม่เสมอ แม่เป็นพยาบาล พ่อเป็นพ่อค้า กลับจากที่ทำงานก็รีบไปทำอาหารให้ลูก ผัดผักบ้าง ทำอะไรง่ายๆบ้าง ทำอย่างนี้เป็นประจำทุกวัน น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาข้าวคำน้ำขัน ทำให้วันนี้ทุกอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ ได้มีโอกาสซื้อบ้านให้แม่ ได้มีโอกาสซื้อบ้านให้พ่อ ทำทุกอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ ไม่ลำบาก พ่อแม่ไม่ลำบากไม่ทุกข์ยาก อยากได้อะไรก็จัดการไว้ให้เรียบร้อย ยามโควิดก็บอกกับพ่อกับแม่อย่าไปไหนนะ สั่งอาหารมาเก็บไว้ในตู้เย็น อยากจะกินอะไรก็อุ่นเอา ใส่ไมโครเวฟแล้วก็อุ่นเอา ดูแลอย่างนี้เป็นประจำ เพราะความเป็นผู้รู้อยู่ต่างประเทศมานาน รู้ว่าภัยของโควิดน่ากลัว ติดแล้วจะเป็นปัญหาพ่อแม่อายุมากแล้วอยู่กับบ้านนะ อยู่กับบ้านนะ เพื่อนพยาบาลก็ดี เพื่อนพ่อค้าก็ดีโอ้ดีแล้ว มีลูกกตัญญูกตเวทีถือว่าดีที่สุดแล้ว ไม่มีความสุขไหนเท่ากับลูกกตัญญูกตเวที พ่อแม่บอกเองก็ไม่ได้ ต้องดูจากลูกที่มีความกตัญญูกตเวที เป็นความปลาบปลื้มใจเป็นที่สุด วันนี้ใกล้วันเกิด อรุสาตัณณไพบูลย์ ร่วมเป็นเจ้าภาพโครงการอู่ข้าวอู่น้ำ อิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ขอความกตัญญูกตเวทีของคุณอรุสาตัณณไพบูลย์ ขอให้คุณอรุสาทำอะไรประสบผลสำเร็จเสมอ ไม่เจอคนภัยไม่เจอคนพาล เจอแต่นักปราชญ์บัณฑิต ประสบความสำเร็จในชีวิต มีความสุขกาย มีความสุขใจ ตลอดกาลเป็นนิจเธอ